สวัสดีครับผมนิติธรรมรักเพื่อนที่แสนดีของคุณตอนนี้คุณอยู่ในช่องนิติธรรม YouTube Channel ช่องรอบรู้สู่ออนไลน์ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของการกำจัดมดในบ้านสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าทุกท่านเนี่ยก็คงจะเจอปัญหาเช่นเดียวกับผมนะครับ เพราะว่ามันสร้างความรำคาญให้กับเราค่อนข้างที่จะเยอะเหลือเกินทั้งที่บางทีบ้านเราซื้อใหม่นะ เวลาซื้อมาใหม่ปั๊บเนี่ยเพียงแค่ไม่กี่เดือนเท่านั้นแหละไม่รู้มดอะไรเป็นมดอะไร เต็มเข้ามาหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการกำจัดก็ค่อนข้างที่จะยากนะครับ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบมดที่เราเจอในบ้านเนี่ยนะครับ ตอนนี้ที่เราเจอเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณ3สายพันธุ์นะท่านไม่รู้ว่าท่านเจอเหมือนผมหรือเปล่าสายพันธุ์ที่1ก็คือมดดำนะฮะมดดำไอ้ตัวที่ขายาวๆวิ่งเร็วๆนะครับแต่ว่าไอ้มดดำเนี่ยมันสร้างความรำคาญเฉยๆมันไม่กัดนะครับนะฮะแล้วก็มดดำเนี่ยคือมันอยู่เป็นกลุ่มเป็นสังคมที่ค่อนข้างดีมากๆเลยแต่มันก็สร้างความรำคาญอีกแหละนะครับในการไต่อาหารในการไต่อะไรต่างๆพวกเนี้ยแต่ว่ามดไอ้ตัวเนี้ยมดดำขายาวเนี่ยไม่มีภัยอะไรนะครับ ส่วนไอ้มดประเภทที่2เนี่ยนะครับไอ้ตัวนี้นี่ไอ้ตัวเล็กๆนะครับกลิ่นฉุนๆนะครับวิ่งเร็วๆนะครับไอ้ตัวนี้แหละครับกัดก็กัดด้วยนะครับนะฮะแล้วก็กลิ่นก็ฉุนด้วย ถ้าเกิดระวังอาหารไว้เพียงแค่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละครับนะครับถ้าเกิดว่ามีตัวหนึ่งมาเจออาหารของเราที่นี่มันมาเป็นฝูงเลยนะครับตรงนี้ก็สร้างความรำคาญให้กับเราเนี่ยไม่ใช่น้อยเลยทีเดียวนะครับ อีกประเภทหนึ่งนี่นะครับไอ้ตัวนี้มดอันตรายอันนี้ตัวเล็กนะเขาเรียกว่ามดแดงมดแดงเล็กนะครับอันนี้เดินช้าแต่กัดเจ็บนะครับสมมุติว่าเรามีเด็กอยู่ที่บ้านนี่นะครับเนี่ย นะครับขอให้นอนไปเถอะบางทีมันขึ้นไปหมดเลยนะครับตามห้องนอนตามเตียงนะครับเดินช้าแต่พวกนี้กัดเจ็บนะครับแล้วก็กัดได้เป็นตุ่มเป็นผื่นนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้อันตรายมากนะครับไอ้ตัวเล็กๆตัวนี้นี่นะครับเดินช้าก็จริงแต่กัดเจ็บนะครับบางทีตัวผมเองลูกสาวกลับมาบ้านอย่างนี้มานอนที่บ้านอย่างนี้โอ้โหตื่นเช้ามาตุ่ม เกี่ยวกับมดกัดเนี่ย 4-5 ตุ่มอย่างนี้นะครับ ทีนี้เราก็เลยคิดว่าวิธีของการที่จะกำจัดมดพวกนี้ทำยังไงเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเวลาเราเจอมดพวกนี้เรามักจะใช้มือลูบถูกไหมฮะมือลูบมือปัด นะครับมือขยี้มันอย่างนี้นะครับแล้วก็ใช้ไม้กวาดกวาดบ้างกวาดที่ไหร่ขยี้เท่าไหร่มันก็ไม่เคยหมดสักทีหนึ่ง เราก็เลยบอกว่าจะทำยังไงดีวะลักษณะแบบนี้ทีนี้ผมก็เลยลองทดลองใช้วิธีนี้ท่านลองทำตามผมดูสักนิดหนึ่งผมเชื่อว่านะครับ มดเนี่ยที่อยู่ในบ้านท่านเนี่ยก็คือว่าหมดบ้านอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ผมก็ใช้มาแล้วก็ค่อนข้างได้ผลนะครับก็อยากจะแจ้งแล้วก็ฝากคลิปนี้ให้กับท่านลองทำตามดูสักนิดหนึ่งนะครับ อุปกรณ์ที่ท่านจะต้องใช้แล้วก็ต้องเตรียมตัวที่1เนี่ยนะครับให้เตรียมไว้หน่อยก็คือเรื่องของไฟฉายนะครับให้ท่านเตรียมไฟฉายไว้ก่อนนะตัวที่1นะครับตัวที่2ที่ท่านจะต้องเตรียมไว้นะครับก็คือตัวนี้ครับก็คือสเปรย์ฉีดแล้วเขาเรียกว่าสเปรย์ยาฆ่าแมลงเนี่ย นะครับท่านไปดูตามห้างสรรพสินค้านะครับที่มันมี สเปรย์ที่มันมีไอตัวที่เป็นท่อเหล็กต่อออกมาท่านอย่าไปเอาสเปรย์ฉีดธรรมดานะเอาตัวที่มันมีตัวท่อเหล็กนะฮะที่เป็นท่อเหล็กออกมาหน่อยนะครับฉีดนะครับก็มีหลายยี่ห้อนะครับท่านก็เลือกเอานะครับเอาที่มันแรงๆหน่อยก็แล้วกันนะครับมันจะได้ปราบให้มันอยู่ได้นะครับ ทีนี้เมื่อท่านเจอมดเนี่ยนะครับสิ่งต่อไปเมื่อท่านเจอมดเรียบร้อยแล้วเนี่ย สิ่งที่ท่านจะต้องทำก็คือหารังมันให้มันเจอนะครับหารังให้เจอ ถ้าท่านเห็น ตัวมดที่มันมาไต่ ตามบ้านท่านเนี่ยนะครับท่านอย่าเพิ่งไปฆ่ามันนะอย่าเพิ่งไปบีบอย่าเพิ่งไปขยี้มันนะ ท่านใช้โดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้มดตัวเล็กๆเนี่ยตัวที่มันวิ่งเร็วๆนะที่มันกลิ่นฉุนๆเนี่ยนะครับนะตัวเล็กๆเนี่ยเพราะมันเล็กมากเนาะนะครับ เวลามันมาไต่อาหารท่านมันจะมีสายของมันเดินตามมาท่านนึกออกไหมมีสายของมันเดินตามมาท่านก็ใช้ไฟฉายนี่นะครับค่อยๆไล่ตามมันค่อยๆไล่ตามมันไป นะครับจนกระทั่งไปเจอเพราะว่าไอ้มดพวกนี้มันจะอยู่ตามซอกตามหลืบตาม บ้านของเราที่มันแตกตามรูกระเบื้องเนี่ยมันจะอยู่เล็กๆลักษณะแบบนี้เพราะฉะนั้นบางทีบางครั้งถ้าท่านไม่ใช้ไฟฉายไปเนี่ยหรือส่องตามมันไปท่านจะหามันไม่เจอ นะครับผมจึงต้องให้ท่านเตรียมไฟฉายนะครับค่อยๆไล่ตามมันไปเรื่อยๆนะครับสุดท้ายมันก็จะมีรูเล็กๆตามรูกระเบื้องอย่างนี้นะครับตามรูซอกไม้อย่างนี้นะครับหลังจากที่ท่านหารูมันเจอเรียบร้อยแล้วนะครับก็แย่ไอ้เหล็กนี่แหละไอ้เหล็กของท่านนี่แหละเข้าไป นะครับแล้วก็ฉีดเข้าไปในรูของมันนะครับไม่จำเป็นต้องฉีดเยอะนะครับฉีดเข้าไปในรูนะครับเท่านี้นะครับมด ที่จะมารบกวนท่านมันก็จะไม่มีเพราะฉะนั้นไม่ว่าท่านจะเจอตรงส่วนไหนของบ้านก็แล้วแต่นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดคือหารังให้มันเจอท่านอย่าไปฉีดมั่วนะไม่ใช่ว่าเห็นตัวมันมาท่านฉีดไปหมดเลยมันเหม็นในบ้านทั้งหมดเลยนะครับไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรนะครับเพียงแค่ว่าหารังให้มันเจอแล้วก็ฉีดเข้าไปในรังมันแล้วก็ไอ้พวกที่มันไต่เป็นสายท่านก็เอาผ้าชุบน้ำแล้วก็เช็ดเช็ดแล้วก็ไปซักออกอย่างนี้ท่านก็สามารถที่จะป้องกันกำจัดได้แล้วก็จากนั้นไปเนี่ยนะฮะวันสองวันเนี่ยมดจะไม่มีในบ้านท่านเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ท่านเจอมดแบบนี้อีกก็ทำขั้นตอนเดียวกันครับหารังให้เจอเพราะบางทีบางครั้งมันอยู่ในซอกในกีบไม้ใน ที่มันเป็นรูกระเบื้องอย่างนี้นะครับใช้ไฟฉายค่อยๆส่องไป นะครับท่านก็จะสามารถกำจัดมดนะครับที่มารบกวนท่านในบ้านได้อย่างแน่นอนนะครับ ก็เชื่อว่านะครับท่านคงจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านมากนะครับที่รับชมจนกระทั่งจบรายการนะครับก็ที่สำคัญถ้าเกิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์สำหรับท่านนะครับและก็คนรอบข้างนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปดีๆในช่วงต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านมากครับสวัสดีครับ